แล้วก็ทราบว่าท่านเดินทางมา จากเสฉวน ไชน่าเสฉวนแอร์ไลน์แล้วก็ ทางคณบดี นานาชาติและคณะอาจารย์ของพวกเราก็มีโอกาสได้ไปต้อนรับที่สนามบิน ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแล้วก็ มาถึงได้ที่พัก ฝ่ายจัดการอาคารสถานที่ก็เตรียมการไว้ เรียบร้อยทุกอย่างผมขอขอบคุณและขอชมเชยทุกฝ่าย ในนามของมหาวิทยาลัยเกิด ผม ขอ ต้อนรับท่านทั้งหลายด้วยความยินดี แล้วก็ด้วยความขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันต้อนรับ อย่าง อบอุ่นในวันนี้ อยากให้นักศึกษา ที่มาจากประเทศจีน ทุกคน สบายใจ และมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริก เหมือนกับอยู่ที่บ้านของท่านเอง เป็นบ้านที่สอง ซึ่งมีพี่พี่น้องๆครูบาอาจารย์ อยู่ด้วย ที่พร้อมจะให้ ความอบอุ่น ให้กำลังใจ แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆแก่ท่าน ผมเชื่อว่า นักศึกษาทั้งหลาย ที่มาถึงประเทศไทยแล้วมาถึงมหาวิทยาลัยเกริก คงจะรู้สึกได้ว่า อาจารย์ของเราทุกคน ทุกคณะ และเจ้าหน้าที่ทุกคน ยินดี แต่ต้อนรับท่านทั้งหลาย ประเทศไทย พูดมานานแล้วเกินกว่าห้าสิบปีที่ผมได้ยิน บอกว่า ไทยจีนพี่น้องกันเพราะฉะนั้นคนไทยคนจีนมีความรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นการต้อนรับ จึง สะดวกสบาย แล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงในฐานะที่เป็นเหมือนญาติมิตรกัน มหาวิทยาลัยเกริกนั้น ได้เติบโตขึ้นมาจากท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกริกซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมานี่ มหาวิทยาลัยเกริกมีชื่อเสียงในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมาก แต่ว่าระยะหลังนี่ประเทศไทยและประเทศอื่นๆทั่วโลก ยอมรับว่าภาษาจีนมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกริก จึงได้จัดการเรียนการสอนภาษาจีน นั่งหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เรามีอาจารย์เก่งๆ จากประเทศจีน จากไต้หวัน จากเมืองไทยและจากต่างประเทศ ที่เราได้เชิญมาสอนในหลักสูตร ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกที่เป็นภาษาจีน ครบถ้วน เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้เรียนรู้วิชาต่างๆ อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ข้อดีก็คือแทนที่จะเรียนอยู่ที่ประเทศจีน ได้ความรู้ ได้สิ่งแวดล้อมที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อมาเรียนอยู่เมืองไทย ก็ได้ความรู้เหมือนกัน แต่ว่าได้สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ประเพณี ภาษาแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นความแตกต่าง ความแตกต่างกันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณี จะทำให้เราเกิดความคิด เพราะถือว่าความแตกต่างทำให้เกิดการศึกษา เพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาทั้งหลายที่มาจากประเทศจีน ให้เกิดความรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้ว แล้วก็มาถูกที่แล้ว เพราะเราจะเห็นความแตกต่าง และความแตกต่างนั้นจะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางความคิดด้วย และในขณะเดียวกัน ประเทศไทยก็เป็นส-สมาชิกของอาเซียน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาอยู่ประเทศไทย นอกจากจะเข้าใจประเทศไทยแล้วเนี่ย จะเข้าใจความหมายของอาเซียนด้วย ประเทศจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทย และประเทศจีนโดยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ให้ความสนใจเกี่ยวกับประเทศอาเซียน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็จะได้ศึกษาเรื่องประเทศไทยและประเทศอาเซียนด้วย ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเกริกก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนการสอน และเทคโนโลยีในการเรียนการสอนเพื่อให้ทันสมัย และทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย ประเทศไทยและประเทศต่างๆในอาเซียน ให้ความสนใจกับโครงการของประเทศจีนที่เรียกว่า One Belt One Road มหาวิทยาลัยเกริกก็ให้ความสนใจกับ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางมาก เชื่อว่าท่านทั้งหลาย นักศึกษาทั้งหลายทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่มาร่วมกันอยู่ณที่นี้ จะเข้าใจความหมายของคำว่า One Belt One Road เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็จะมีส่วนสำคัญที่จะให้ความรู้แก่นักศึกษาครูบาอาจารย์และเพื่อนของท่านในมหาวิทยาลัยเกริกด้วย สำหรับมหาวิทยาลัยเกริก เพื่อที่จะให้ครูบาอาจารย์ และนักศึกษา เข้าใจความหมายของคำว่า One Belt One Road ชัดๆ เราจึงได้ตั้งสถาบันขึ้นมาอีกสามสถาบัน เพื่อจะได้ศึกษา และการวิจัยร่วมกัน สถาบันที่หนึ่งเราเรียกว่าสถาบัน ไทย ไชน่าอาเซียน เราต้องการหาโอกาสให้มีการประชุมสัมมนาและการทำวิจัยร่วมกันระหว่างประเทศไทยประเทศจีนและประเทศอาเซียน ว่า นโยบาย One Belt One Road เนี่ยเราจะร่วมมือกันได้อย่างไร สถาบันที่สองเราเรียกว่าสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำ สถาบันพัฒนาภาวะผู้นำต้องการให้คนไทยคนจีน คนอาเซียน ได้ศึกษาว่า โลกยุคใหม่ ต้องการภาวะผู้นำแบบไหน ถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าภาวะผู้นำของแต่ละชาติ แต่ละคน เราก็จะทำงานด้วยกันได้ดี สถาบันที่สามเราเรียกว่าสถาบัน การจัดการความปลอดภัย สถาบันนี้ต้องการจะให้ นักศึกษาครูบาอาจารย์ทั้งจากประเทศไทยจากประเทศจีนและประเทศอาเซียน ได้ศึกษาหาความรู้ว่า โครงการ One Belt One Road ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะมีอะไรบ้าง ที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิด ปัญหา ที่ไม่ปลอดภัยขึ้นเราจะได้หาทางแก้ไขต่อไป ความปลอดภัยจริงๆโดยธรรมชาติเราอาจจะนึกถึงน้ำท่วม ฝนแรง ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวสึนามิอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันคืออะไร แล้วเราก็หาทาง ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายขึ้น โครงการ One Belt One Road เป็นโครงการที่ใหญ่มาก ไม่เพียงแต่มีถนน มีรถไฟ มีเรือ แต่มีความหมายถึงเรื่องการตั้ง ศูนย์การค้าใหม่โรงงานใหม่โลจิสติกใหม่ อะไรต่างๆอีกหลายอย่างที่จะตามมา พวกเราต้องให้นักศึกษาให้ครูบาอาจารย์ ได้รู้ล่วงหน้าว่า ถ้าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อาจจะมีอะไรที่เป็นอันตรายบ้าง หรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บ้างเราจะได้หาทางป้องกันและแก้ไข ท่านนักศึกษาที่รักทั้งหลาย นอกจากยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายแล้วก็อยากจะบอกว่า อยากให้ท่านประสบความสำเร็จทุกคน เท่าที่ผ่านมา สี่ห้า ปีที่มีนักศึกษาจีนมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก พบว่านักศึกษาจากประเทศจีน มีระเบียบวินัย มีความเรียบร้อย มีความขยัน แล้วก็มีความรับผิดชอบดีมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกคน ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ และมาในปีนี้ ก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ถ้ามีอะไรที่ขัดข้อง ถ้ามีอะไรที่ไม่แน่ใจ ครูบาอาจารย์ของเราและเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมจะช่วยทำให้ท่านเข้าใจ แล้วสามารถช่วยแก้ไขปัญหาของท่านได้ ในนามของมหาวิทยาลัยและในฐานะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ขอให้กำลังใจทุกๆท่าน ขอให้ท่านประสบความสำเร็จด้วยดีทุกประการ และขอให้ท่านสำเร็จแล้วเดินทางกลับประเทศจีนบ้านเกิดเมืองนอน อย่างเต็มภาคภูมิ อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
谢谢大家。
ขอบคุณครับ